ครับวันนี้มาบุกบ,บ้านของพระอาจารย์นะสาตต้อมเสรีนะครับวันนี้เราจะมาทดลองอินคล s สเมจิแคแฮร์ครับมาฉีดให้ดูเลยจัดๆเลยว่าปิดผมบางแบบเนี้ยบเนี้ยบมันเป็นยังไงอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับตามเลยครับรบ,น,รบนี่นะฮะว่าไงค์ก็ดีขออนุญาตยืมชื่หัวฉีดต้องลองอินคลิสหน่อยอาจารย์งบปิดผมบางได้จริงไหมเนียนขนาดไหน อินี่มันเป็น <hair. S 2> ใช่ครับมันเป็นเซรั่มนะฮะ,ะเป็นเซรั่มบำรุงผมด้วยแล้วก็ปิดผมบางผม<อ>ขาวด้วยอ,อ่ะมาะมาดูก่อนก่อนฉีดเป็นไงนี่อเอาเลยขออนุญาตพระอาจารย์นะครับเอาเลยครับตามสบาย สุดยอดอันนี้พิสูจน์ให้เห็นจากจอัะนี Inkris Magic Hair ครับเนียนอย่างนี้ครับผมปิดผมบานได้เนียนสุดยอดผมใช้อยู่นะครับผมเสรีรุงสว่างนะครับเดี๋ยวจะบอกให้ฟัง,งนะว่า Inkris Magic Hair อันนี้เป็นซีรั่มนะครับแล้วก็บำรุงเส้นผมปิด หนังซีสต์ด้วยนะครับแล้วแค่นี้ยังไม่พอนะมันยังทําให้ผมขึ้นได้อีกนะครับแล้วเดินทางไปไหนไม่ต้องห่วงเลยนะไม่ติดหมอนถ้านอนไปล้วไม่ติดหมอนนะครับผมนอนอยู่นะครับก็ไม่ติดหมอนนะครับก็ใช้เป็นประจำนะถ้าใช้เป็นประจำแล้วมันจะดีรับรองได้เลยว่าท่านไม่หวังกิีนคริกเมจิกแฮร์จำมาให้แม่นนะครับมีขายที่ไหนดูได้เลยครับตามเทปแล้วก็สื่อโซเชียลทั่วไป คือเราจะลง YouTube ให้เห็นด้วยนะครับแล้วก็ตามเพจของแจ็คธนพลน,นะครับเบนสเสรนรุ่งสว่างนะครับใช่ดี